สบายดีนะละตี
ค่ะ
แล้วคุณหมอคุณมีเรื่องด่วนเนี่ยมีเรื่องอะไร
นรินทร์ คุณหยุดสร้างศูนย์การค้าซะเถอะ คุณไม่เห็นแก่เด็กนักเรียนตาดำๆ กับผู้ปกครองที่ยากจนเหรอ เขาต้องเดินทางไกล ต้องเสียค่าใช้จ่ายเพิ่ม แล้วเขาต้องเสียเวลา
อืม ไอ้ศูนย์การค้ากับโรงแรมเนี่ยตีมันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่จะขยายเมืองราชบุรี แล้วผมก็
คุณเก็บไว้หลอกคนอื่นเถอะนรินทร์ นายศิวะกำลังจะสร้างศูนย์การค้าที่มีทั้งโรงแรมโรงโบลิ่ง แล้วก็อาจจะมีโรงอาบอบนวดกลางเมืองราชบุรี แล้วไล่เด็กนักเรียนให้ออกไปอยู่นอกเมือง คุณปฏิเสธมาสิ ว่าคุณไม่มีส่วนร่วมเปิดทางและโยนความเดือดร้อนไปให้เด็กๆ
อตีไอ้ศูนย์การค้ากับโรงแรมเนี่ยนะมันก็เป็นความเจริญของรัฐบุรีเหมือนกัน
ความเจริญเหรอ ความเจริญที่ตามมาด้วยความเสื่อมโทรมทั้งทางกายภาพและทางจิตใจของคนนะสิ มันจำเป็นด้วยเหรอ สิ่งเหล่านั้นน่ะ ที่บ้านเมืองมันเละเทะ ก็เพราะมีผู้ใหญ่ที่เห็นแก่เงินอย่างคุณเนี่ยแหละ นลินทร์ คุณเอาอุดมคติและความคิดที่จะแก้ไขความเลวร้ายของบ้านเมืองไปไหนหมดน่ะ คนที่ฉันเคยชื่นชมไปอยู่ไหนแล้ว
ละตี อุดมคตินะ มันเลี้ยงครอบครัวเลี้ยงตัวเองไม่ได้ แล้วบางครั้งเรื่องบางเรื่องเนี่ย มันสั่งมาจากผู้ใหญ่ ถ้าเราไปขัดขวางเนี่ยก็ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันพอดีแล้วจะมีอุดมคติไปเพื่ออะไร
ถ้าทุกคนคิดแบบคุณ ก็นับว่าเป็นเคราะห์กรรมของบ้านเมือง ฉันละอนาถใจนัก คุณคอยดูเถอะ วันหนึ่งคุณจะต้องเสียใจเพราะจะมีคนขุดคุยความผิดพลาดของคุณขึ้นมาประจาน วันข้างหน้าคุณจะเสียใจ
อะไรจะเกิดนะก็ปล่อยให้มันเกิดไป ผมใช้ชีวิตเพื่อวันนี้ไม่ใช่เพื่อวันข้างหน้า และผมก็เชื่อนะ คนสมัยนี้ ไม่มีใครทำความดีเพื่อวันข้างหน้ากันอีกแล้ว
ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าจะไม่มีคนศรัทธาในความดี ฉันเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่ เขายังมีความคิดซื่อตรง เขายังบริสุทธิ์อยู่ยังอยากทำดีอยากแก้ไขสังคมไม่โลภมากเหมือนผู้ใหญ่ชั่วๆอย่างคุณหรอก
คุณก็คอยดูไปกันละกัน ว่าไอเด็กพวกนี้โตขึ้นมาเมื่อไหร่ มันยังจะกินอุดมการณ์ไหม ในเมื่อมันเห็นคนอื่นกินหมูเห็ดเป็ดไก่ใครมันจะไปยอมกินเกลือ
ฉันเชื่อว่าความชั่วไม่มีวันอยู่นานหรอกนะ ถ้าไม่ปรากฏวันนี้ก็ต้องปรากฏขึ้นมาวันใดวันหนึ่ง เรื่องมันยังไม่จบแค่นี้หรอกนะนรินทร์ฉันจะไม่มีวันให้เด็กนักเรียนของฉัน ถูกพวกข้าราชการ และนายทุนที่เห็นแก่ตัวอย่างนายศิวะรังแกหรอก คอยดูก็แล้วกัน เธอไม่ได้เรียนโรงเรียนที่ฉันเป็นครูใหญ่ใช่ไหม
เรียนค่ะ
จำไว้นะ เขาไม่ได้ดูแค่พฤติกรรมของเธอ แต่เขาดูไปถึงครอบครัว ถึงพ่อแม่ ถึงโรงเรียนที่เธอเรียนด้วย